เดี๋ยวเขาหาว่า ไม่ให้ชิม
แล้วเขียงอันนั้นมันเอาหั่นเนื้อสุกที่ไหนอะ ตัวเองตลกว่ะ
เดี๋ยวเราจะหั่นผักก่อน เลี้ยงคนไม่เป็นครอบครัวไม่รู้หรอก มีแต่วิพากษ์วิจารณ์เออ เตรียมผักก่อน จะชิมหมูแดงเสร็จแล้วนะเนี่ย โอ้มาไม่ทัน หมูแดง เออ ไหม้ไปนิดนึง ไม่เป็นไรคงกินได้อยู่มั้ง มัวแต่กลับบ้านไป เดี๋ยวเตรียมผักก่อน เราจะทำบะหมี่หมูแดงกันนะครับ ตัวนี้เขาเรียก broccoli root root L O O H H เออ broccoli root เหมือน ก้านบรอกโคลีเราไม่มีคะน้าเราเอ่อไม่มีผักกวางตุ้งเราก็ใช้ broccoli root แทน มันจะกรอบๆอร่อยกว่าไอ้บรอกโคลีที่เป็นหัวหัวใหญ่ๆ หั่นเลย โอ้ระหว่างรอหั่น ต้มน้ำไว้ก่อน ต้มน้ำ ต้มน้ำใส่กระทะให้ดู ใส่กระทะเลยเพราะว่าจะได้ไว ลืม ลืมต้มน้ำไว้เมื่อกี้ แล้วก็จะเตรียมผักต่อ อ่าหั่นผักหั่นผักนะ เตรียมผักไว้ เตรียมผักไว้ ใส่ไอ้บรอกโคลี เขาเรียก broccoli root เออ เออ เช้านี้เจ้าของร้านมาทำงานก่อน พูดด่าไม่ได้ด่าไม่ได้เจ้าของร้านมาแล้ว เอาให้หมดเลยลูก เดี๋ยวจะหั่นหมู นะ ระหว่างตั้งน้ำรอ ไอ้ตั้งน้ำรอลวกเส้นจะหั่น หั่นหมูแดง โอเคอยู่นะหมูแดงอ่ะ โอ้แต่ใช้สันนอกมัน แข็งไปหน่อย แต่สีมันจะสวยเห็นปะ สีมันจะสวย หั่นบางๆหน่อยเพราะว่าเจ้าของร้านฟันไม่ดี แก่แล้ว เจ้าของร้านน่ะฟันน่ะโยกหมดแล้ว ฟันจะหลุดปากแล้วยัง บ่นเก่ง
ปากดีเนอะ ตบฟันแตก
แข็งไปนิดเพราะว่ามาไม่ทัน สุก สุกมากไป เลยดูแข็งโอเคอยู่นะเดี๋ยวชิมดูก่อน อืม หมักไว้คืนนึงก็พอดีเลยหมูหมูแดง อาหารหมูแดงก่อน โอ้ยแห้งไปเนี่ย แสดงว่าอบเกินปกติถ้าอบประมาณ สี่สิบนาทีเนี่ยมันจะจะนุ่มหมูนะแต่นี่อบนานเกินแห้งเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่น้ำ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลงไปคงพอช่วยได้แล้ว เราจะทำบะหมี่หมูแดง พอละไม่ต้องสวยมากเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด ต้นหอมมีเปล่าเนาะ เดี๋ยว ถอดถุงมือก่อน ตอนนี้เป็น เป็นบะหมี่ บะหมี่ยี่ห้อ ของแบรนด์เขาว่าชื่อไซหยุน เป็น fried noodle เป็นบะหมี่บะหมี่เหลือง เดี๋ยวเราจะให้ดู ตอน ตอนลวกเส้นน้ำน้ำยังไม่เดือด อันนี้ทำกินเองนะครับทำกับข้าวพนักงานเราทำกับข้าวพนักงานอย่างนี้แหละก๋วยเตี๋ยวมั่ง แกงมั่ง ผัดมั่งทอด ส่วนวันหยุดก็จะพาเจ้าของร้านก็จะพาไป กินหม้อไฟ วันหยุดกินแต่หม้อไฟ จะกินบะหมี่แห้งเหรอ
ไม่เอานะ
อ่า เจ้าของร้านเขาจะกินบะหมี่แห้ง
ของเขาใส่อันนี้นะ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆจะได้เห็นไอ้ ตอนลวกเส้น อืม ดูตอนลวกเส้น ลวกผักไว้ก่อน ใส่น้ำมันหน่อย น้ำยังไม่เดือด ให้ดูน้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยว เออ น้ำก๋วยเตี๋ยวตั้งตุ๋นไว้เป็นเป็นน้ำตุ๋นกระดูกเมื่อวานคือที่ร้านขาย ขายกระดูกหมูใช่ป่ะ เออก็ตุ๋นตุ๋นไว้เครื่องเทศก็ ตักทิ้งหมดแล้วอะเพราะว่า มัน เออมันตักน้ำซุปยากเวลานั้น ล้างหน่อยผัก ใกล้เดือดแล้วใกล้เดือดแล้วใกล้ได้กินแล้ว ดูวันนี้ไลฟ์ขนาด เอาลวกผักไป เราไม่มีเราไม่มีผักกวางตุ้งเราก็ใช้ดอกบรอกโคลี แทน ใช้ดอกบรอกโคลีแทน อ่าบะหมี่ ก้อนหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวลวกให้ดูที่หนึ่งก่อนบะหมี่ ใส่เกลือหน่อย จะได้มีรสชาติผัก โอ้เดือดมากแล้วเส้น อ่า ลวกแช่ไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวลวกสองเตาเลย เออ ขายที่ต่อที่อ่ะไม่รู้จะคุ้มเปล่าเนี่ยเพราะว่าเปลืองแก๊สเหลือเกิน เนี่ยโอ้ เหมือน เดี๋ยวนะ เนี่ย เหมือนบะหมี่ไอ้ชายสีเส้นบะหมี่บ้านเราเลยเหนียว เหนียว กินแล้วกรุบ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  มันเออเออเหนียวเหมือนบะหมี่สดบ้านเราเลย ปกติถ้าถ้าไปร้าน ร้านจีนอ่ะซื้อบะหมี่สดมาแหละ มันจะได้ประมาณห้าหกก้อนใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยมันเก็บได้ไม่นานเหมือนไอ้ ตัวตัวแห้งแบบนี้มันเป็นแห้งเขาทำแห้งมาขาย เออแพ็คหนึ่งประมาณสามปอนด์สามปอนด์กว่า มาเดี๋ยวให้เขา เออว่า โอ้ได้แล้วเหนียว เหนียวใช้ได้ นี่นะครับจึ๊บใส่ลงไป ผัก ใส่ลงไปเออทำทำกินเองไม่ต้องเอาสวยหรอก อ่า หมูแดง ใส่ลงไป
ไม่เห็นเลยมันต่ำกว่ากล้อง
หมูแดงหมูแดง มีคนบอกว่าไม่เห็นคือไม่ได้มองหน้ากล้อง อ่า น้ำซุป น้ำซุป ใส่ลงไป โอ้ยง่ายจังก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู เนี่ยอ่า ให้ดูเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว อืม ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงแบบบ้านนอกบ้านนอกเออ เสร็จแล้วโอ้ใส่อะไรผักชีทำไมมันยาวแท้ใครหั่นผักชีวะ <laughs> เออต่อไปจะเป็น เอ่อของบะหมี่แห้งนะ บะหมี่แห้ง เราจะกินบะหมี่แห้งกัน
ถั่วงอกอะ
บะหมี่แห้งเดี๋ยว เดี๋ยวปรุงซอสก่อน เออเนี่ย เขาทำซอส เจ้าของร้านเขาทำซอสยังไงไม่รู้ก็มีสูตรพิเศษเขาไม่บอก แต่เราใส่ไปเลย เออเนี่ยใส่ไปสอง สองกระบวยน้อย แล้วจะกินบะหมี่แห้ง เอ๊ะมันดำไม่พอมั้งเนี่ยเอาสีดำอีกเปล่า พอยัง
ใส่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเติมเองก็ได้
อ่านี่บะหมี่แห้ง เสร็จแล้ว อ้าวผัก อยากอร่อยก็เวฟเอา อ่ะหมูแดง
อีก
โอ้กินเยอะแต่หมู อ้าวสั่งพิเศษหมูแดงเสร็จแล้วครับ <laughs> จะล้มจะคว่ำเปล่า อ้าว เออ ง่ายมาก ง่าย เออบะหมี่แห้ง
ส่วนหอมก็ไม่มี
เออฮะ เอาอะไรอีก
ถั่วงอก
ไม่มีละเออ เสร็จแล้วครับกับข้าวเช้านี้ ไปตรงนี้แกงคั่วเมื่อวานยังเหลือนี่หว่า โอเค เดี๋ยววันหลังจะมาทำข้าวขาหมูให้ดู ฮะเดี๋ยววันหลังจะทำไม่ใช่ต้มเล้งต้มเล้งไปสั่งเล้งไว้แล้วเมื่อเช้าที่ butcher เออไปสั่งเล้งร้าน butcher ไว้บอกว่าเก็บไอ้ pork neck เออ pork neck bone ให้หน่อยเดี๋ยวจะมาต้มเล้งกิน
อืมอร่อย
อ่าอาทิตย์ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าน่าจะได้วันพฤหัสเล้งโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่มิติใหม่ของการทำกับข้าวโชว์